อืม ก้อยกุ้งครับพี่น้องเปิดกุ้งสดๆเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งกบสดของกุ้งครับผม มีปนใส่ลงไปครับผม ข้าวคั่วหอมๆ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย พอแล้ว น้ำปลา เบิ่งความสดของกุ้งเด้อพี่น้อง เบิ่งความสดของกุ้ง น้ำปลาร้าจักหน่อยครับผม มะกอกใส่ลงไปพี่น้อง ใส่ลงไปเลย มะกอกใส่ลงไป หอมใบเลื่อย หอมเปรย์แหละครับแล้วก็หอมแดง ลูกโดดครับผมใส่ลงไป โอ้โหพี่น้องเอ้ย เปิดหอมมะกอกเด้ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ก้อยกุ้งแซ่บๆน้ำกัน หอมมะกอกเด้พี่น้องเอ้ย อืม โอ้ยน้ำลายแตกแล้วพี่น้องเอ้ย ซิมมึงจะหน่อย ขอซิมมึงก่อนเด้อพี่น้อง น้ำลายแตกแล้ว อืม พอดีแล้วพี่น้อง คือโต๊ะครับผม แล้วแล้วพี่น้องโอ้โห สุดยอดเลย สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนแรกครับผม หลังจากเลิกการเลิกงานเนาะพี่น้องเนาะพยายามกุ้งตอนกลางคืนครับพี่น้อง พอดีไปหอดบอประมาณสองทุ่ม นะครับ พวกใส่หม้อก็เหยียบ แนวดักกุ้งใส่ขี้ดินจนว่า ดีเขาจงไว้ให้อยู่พี่น้อง เขาบ่เอาไปนำครับครับมามาพี่น้อง กุ้งสดๆก็ได้กินอยู่ครับ ก้อยกุ้งใส่บักกอกพี่น้องเอ้ยหอมๆเลยเห็นบ่ อืม หอมมะกอก ไม่ได้จัดโดนแล้วครับเมนูนี้ อืม อืม คำยังไงระวังไงอย่างเดียวคือระวังหนวดพี่น้องหนวดมันจะปัก อืม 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 หอมมะกอกพี่น้อง แซ่บๆ อืม พริกเจ้านี่ใส่ได้เริ่มเผ็ดแล้ว มะกอกสี่หน่วยพอดีพี่น้อง มันก็สุดเท่านั้นแล้วเนาะพี่น้องก้อยกุ้งใส่มะกอกว่าเนี่ย อืม หวานนิดหน่อย แซ่บอีกแล้วพี่น้อง อืม อืม โอ้แซ่บครับพี่น้องเอ้ย เผ็ด เผ็ดตึงใจขนาดนี้ ครับพี่น้องคลิปนี้ บ่าวปูศิลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะ เรื่องเผ็ดแล้วครับพี่น้อง แซ่บคักเลย แล้วแต่ผู้มักผู้มักก้อยผู้มักตำก็แซ่บเพื่อกันพี่น้องใส่ประกอบนี่ มันก็ถือกันพอดีกับประกอบพอดีลงตัวเลย ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับผมพบกันคลิปหน้าคลิปหน้าเด้อพี่น้องฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับพี่น้องเพื่อไม่พลาดคลิปหน้า ไปแล้วครับคลิปนี้สวัสดีครับ